ปิดท้ายกันที่สโมสรฟุตบอลสุรนารี แบล็คแคท FC ค่ะ ได้มีการพัฒนาฟุตบอลเยาวชนร่วมกับทีมวีซ่าอะคาเดมี่ U12 ค่ะ หลังจากที่ทางผู้บริหารของสโมสรฟุตบอลสุรนารี แบล็คแคท FC ได้จัดประชุมร่วมกับทีมผู้ฝึกสอนของอะคาเดมี่สโมสรในรุ่นต่างๆ เพื่อร่วมกันวางแผนพัฒนาเยาวชนของสโมสร เพื่อก้าวสู่การเป็นนักเตะอาชีพในอนาคต โดยในรุ่นอายุ 8-10 ปีจะเป็นทางด้าน PS Soccer Academy ส่วนในรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีเป็นทางด้าน Visa Academy รุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีขึ้นไป จะเป็นทางด้านโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมา โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นทางด้านสโมสรฟุตบอลสุรนารี แบล็คแคท FC โดยนายองอาจพฤกษ์พนาเวศประธานของสโมสรฟุตบอลสุรนารี แบล็คแคท FC นายไกรเกียรติคุณธนทรัพย์หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมสุรนารี แบล็คแคท FC ได้ร่วมกันหารือและวางแผนร่วมกับนายชันชัยขจรสุวัชรา ประธานกรรมการผู้จัดการวีซ่าอะคาเดมี่ มิสเตอร์ซูอากาโอะคัมเบะหัวหน้าผู้ฝึกสอน โดยวีซ่าอะคาเดมี่จะดูแลผู้เล่นเยาวชนของทีมสุรนารี แบล็คแคท FC รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี ซึ่งจะทำการฝึกซ้อมที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียม ในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา และจะเป็นตัวแทนสโมสรเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆต่อไปค่ะ